แรงมากนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเพื่อนผมอยู่ยังไงครับ เฮ้ยอยู่ยังไงเล่าเออ อยู่ยังไงเล่าโอ้โห โอ้โหตัวเพื่อนอยู่อย่างนั้นเลยครับนะ ต้องเอาคุมอย่างนั้นเลยครับนะโอ้โห อ่าเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะครับทุกคน เพื่อนอยู่ไม่ได้ครับ ตกแรงมากครับ อ้าว เรียบร้อยครับ กับข้าวของเรา เย็นนี้ต้องขึ้นท่านี้ขึ้นท่านี้ได้อย่างเดียวเนาะ เอา ไม่รู้ว่าเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นผลไม้หรือว่ามันเป็นยังไงครับเนี่ย นี่นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับดูรับชม คลิปนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับสกลคนบนดอยครับ จะพาทุกคนมา เลาะเดินป่า เดินป่าเที่ยวชมธรรมชาติไปแล้วก็ ถ้าว่าไปเจอที่สถานที่ที่มัน แบบทำห้างได้ก็จะจะทำห้างแต่ถ้าว่าทำห้างไม่ได้ก็จะกางเปนอนเนาะ ฟังดูเสียงสัตว์ตอนกลางคืนครับ ว่าป่าโคกอย่างนี้ป่า เต็งรังเขาเรียกป่าเต็งรังหรือเปล่าป่าอย่างนี้นะ ว่ามันจะมี สัตว์อะไรบ้างครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับคืนนี้ ลุ้นกันว่าคืนนี้จะเราจะได้ยินเสียงอะไรบ้างครับในป่าอย่างสภาพอย่างนี้เนาะ ว่ามันจะมีสัตว์อะไรเดินผ่านบ้างครับ จะเดินตามร่องน้ำนี้ขึ้นไปนะครับ น้ำนี่อย่างใสเลยครับ อ่าและแล้วเราก็ได้ขึ้นมาถึง สุดแล้วครับสุดร่อง สุดร่องน้ำแล้วเนาะเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะน้ำซับ น้ำซับน้ำซัม นี่นะครับ อันนี้ขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะก็จะไม่มีแล้วนะครับเนี่ย ไม่มีแล้วแต่ว่ามันมันมันจะออกอย่างนี้ครับทุกคนนี่นะครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าปงนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นปงนะครับ น้ำ ออก มันจะมันจะออกมาจาก ในดินอย่างนี้นะครับเนี่ย ไหลมาอย่างนี้นะครับนะ นี่นะครับสังเกตดูได้นะมันจะไหลออกมาอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มา กันสองคนอีกครับ มากับเพื่อนนะ เพื่อนทีละเจ็ดนะ มาด้วยกันสองคนครับ เข้าป่าอย่างนี้ต้องมีเพื่อนนะครับทุกคน ถ้าไปคนเดียวนี่ อันตรายครับ อืมนี่นะครับ ดูแล้วมันก็ไม่เหมือนป่าโคกนะครับทุกคน ดูแล้วมันก็เหมือนป่าดงดิบอยู่นะครับ นี่นะครับ จะมีร่องน้ำ น้ำตัวนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับทุกคนหมดกับ หมดกับตรงนี้นะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นป่าเขาสูงขึ้นไปนะครับ ป่าป่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเดินขึ้นบนเขานี่เลยนะครับทุกคนไปครับ โอ้มาเจอหน้าผาหินตัวนี้ครับ ถ้าฝนตกนี่สามารถหลบอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้แห้งเลยครับ ไม่มีเปียกนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมดูก้อนนี้เนาะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้ทอดยาวไปถึงนู่นเลยครับ ความสูงนู่นนะครับ ออด สูงแทะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนี่กันนะครับว่ามันเป็นยังไง ต้องขึ้นท่านี้ขึ้นท่านี้ได้อย่างเดียวเนาะ เอา อืม อ่าทุกคนครับนี่เลยนะครับหลังหินมันก็จะเป็น เหมือน เป็นทอดยาวไปอย่างนี้นะแต่ตรงนี้นอนได้นะครับ นี่โอ้โหเป็นที่นอนอย่างดีเรียบๆเลยครับ โอ้ยเมื่อยครับพักผ่อนก่อนนะ นั่งพักก่อน อืม คนครับเดินขึ้นมา มาเจอ ลูกไม้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นผลไม้หรือว่ามันเป็นยังไงครับเนี่ย นี่นะครับ แปลกดีนะ ก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ ก็กะว่าจะนอน จะนอนกันตรงนี้เลยครับ เห็นไหม ผมก็ได้เตรียมมัด จะกางเปตรงนี้นะครับทำห้างไม่ทันนะครับตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วจะห้าโมงแล้วครับ ก่อไฟไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อนอีกคนก็จะนอนอยู่บนข้างบนนู่นนะครับเพราะว่าข้างบนนู่นมันนอนได้แค่คนเดียวผมก็จะกางเปไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะก่อไฟทำกับข้าวกันนะ อ่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้กางเปทำที่นอนเสร็จเรียบร้อยครับกางเต็นท์ ช่วงนี้พายุเข้าครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ถ้าฝนตกมาเราเราจะทำไม่ทันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ก่อไฟเรียบร้อยครับทุกคน วันนี้ก็ จะทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ ป่าตรงนี้ก็จะไม่มีไม้กระบอกไม้นะครับก็จะ ก็น่าจะเป็นเมนูปิ้งย่างแล้วนะ ทำง่ายครับ นี่ก็จะเป็นกับข้าวเย็นนี้ อันนี้นะครับที่นอนของเราคืนนี้ ก็จะนอนข้างบนนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำที่เหนือเหนือขึ้นมาจากน้ำซับที่ผมบอกนะ น้ำซับของเราจะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน ตัวนี้ย่างไก่ของเราก็ยังไม่สุกนะครับ โอ้ โห ร้อนร้อนร้อน อ้าว เรียบร้อยครับ กับข้าวของเรา เย็นนี้ อันนี้จะเป็นย่างไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มหน่อไม้พริกเม็ด แล้วก็ข้าวเหนียวครับ มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ สบายครับ เอ็นหลังสักหน่อย มาแล้วครับทุกคนมาแน่นอนครับคราวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝน โอ้เสียงลมแรงมากครับทุกคน โอ้โหมาแรงมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเพื่อนผมอยู่ยังไงครับ เฮ้ยอยู่ยังไงเอ้าเออ อยู่ยังไงเล่าโอ้โห โอ้โหตัวเพื่อนอยู่อย่างนั้นเลยครับนะ ต้องเอาคุมอย่างนั้นเลยครับนะโอ้โห โอ้โหดูต้นไม้ครับทุกคนนู่นนะครับ โยกสุดยอดครับ ตอนนี้ฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ทั้งฝนทั้งลมเลยครับ พายุน่าจะมาถึงแล้วนะ อ่าเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะครับทุกคน เพื่อนอยู่ไม่ได้ครับ ตกแรงมากครับ นี่นะครับ ต้องเข้ามาหลบที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนพีระเกตอยู่ไม่ได้เลยนะครับหลังหินลมกระพือครับอยู่ไม่ได้ต้องโดดลงมานี่แล้วครับนะ <laughs> อ่าคืนนี้ก็คงจะนั่งอยู่อย่างนี้ทั้งคืนเลยนะครับทุกคนถ้าฝนไม่อยู่ด้วยคงจะไม่ได้นอนกันนะ หยุดแล้วครับ อ้าวทุกคนครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ ทุกคน คืนนี้เราก็จะนอน จะนอนที่นี่เลยนะครับ เตรียมอะไรเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว อ่า ถ้าชอบคลิปแบบเดินป่า แบบบ้านๆอย่างนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ